Vlog Japan Day 5 ของคนขยันเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะไปกระโดดโลดเต้นกันที่ Gala Yuzawa นะคะ ขอบอกเลยว่าหนาวแน่นะคะ ตอนเช้าไปเราก็คือบรรยากาศดีฟ้าเปิดนะคะ ขึ้นกอนโดล่ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะปายลืมบอกไปสำหรับการเดินทางมา Gala Yuzawa นะคะ เราสามารถจองรถไฟชินคันเซ็นนะคะ ขึ้นมาจากสถานีอุเอโนะหรือว่าจะขึ้นมาจากสถานีโตเกียวเลยก็ได้นะคะ มาถึงเห็นหิมะเล่นหิมะแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมจองตั๋วขากลับมาเลยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเกิดการแย่งชิงที่นั่งกันแน่นอน เมื่อเราลงจากรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงตัว Gala Yuzawa เลย เราสามารถซื้อตั๋วด้านล่างได้เลยนะคะ แนะนำนะคะให้ซื้อตั๋วกอนโดล่านะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วลิฟต์ไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะ ตัวกิจกรรมนะคะ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ จะต้องขึ้นกอนโดล่านะคะ แล้วก็จะมีขึ้นลิฟต์ขึ้นไป ซึ่งการขึ้นลิฟต์จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากยิ่งกว่าการอยู่ชั้นล่างนะคะ แนะนำให้ซื้อไปเลยนะคะ ก็คือกอนโดล่าประมาณ 2,800 เยนนะคะ แล้วก็ตัวลิฟต์นะคะอีก 1,500 เยนนะคะ ซื้อรวมกันได้เลยสำหรับใครที่มีตัว JR Y Pass หรือว่า JR E Pass นะคะ สามารถนำมาเป็นส่วนลดได้นะคะแนะนำนะคะ
ไม่หนาวเท่ากับซาโอะนะฮะ แต่ก็น่าชาอยู่
ชาอยู่จ้า ยิ่งสูงยิ่งชาจ้า การขึ้นลิฟต์ขึ้นมาข้างบนนะคะ ขอบอกว่าสวยมากนะคะ คือแบบว่านั่งลิฟต์ถึงแม้จะไม่ได้เล่นสกี แต่ว่าเราก็จะได้เห็นคนเล่นสกี แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบว่าสวยมากๆเลย และยิ่งฟ้าเปิดแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่าสวยๆนะคะ แนะนำนะคะ ต้องขึ้นลิฟต์มานะคะ แล้วก็ปายขึ้นมาข้างบนฟ้าเปิดถ่ายรูปได้สวยอยู่ประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะคะ จากนั้นทุกคนสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าหิมะตก หิมะตกแบบหนักมาก จนเราแบบหนาวไม่ไหวนะคะ ต้องพาคุณพี่กับคุณหลานของเราอีก2ท่านนะคะ รีบลงมาด้านล่างนะ แล้วมาตามความสนุกกันต่อว่าหิมะเป็นแบบไหนที่ EP ถัดไปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ